หลายคนคงจะเคยไปเที่ยวน้ำตก เล่นน้ำในคลองและลำธาร ล่องแก่งเสพบรรยากาศของธรรมชาติตามป่าเขา หรือตั้งเต็นท์กางแคมป์ตามแหล่งท่องเที่ยวที่มีลำธารสายน้ำ และถ้าถามคนเมืองกรุงว่าจะไปหาแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ได้ที่ไหน ที่มันจะอยู่ไม่ไกล และการเดินทางสะดวกสบาย ก็คงจะหนีไม่พ้นแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดนครนายก ลุงน้อยมีประสบการณ์หลอนๆ เมื่อครั้งได้ไปกางเต็นท์ตั้งแคมป์กับเพื่อนๆ อยู่ริมแก่งแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในจังหวัดนครนายก ย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2542 ลุงน้อยในตอนนั้นอายุประมาณ 30 ปี ได้นัดแนะกับเพื่อนอีก3คนไปกางเต็นท์ค้างแรมในที่นาของชาวบ้าน โดยได้ตั้งแคมป์กันอยู่ตรงริมน้ำ ในตอนนั้นลุงน้อยบอกว่าไปช่วงวันธรรมดา คนเลยจะมาเที่ยวน้อยหน่อย แต่ก็พอมีบ้าง แถมยังเป็นช่วงหน้าหนาวอีก คนเลยไม่ค่อยจะมาเล่นน้ำกัน ในตอนแรก ลุงน้อยกับเพื่อนอีก3คน ต่างก็หาที่พักราคาถูกๆ เอาที่ไหนก็ได้ ที่พอจะนั่งสังสรรค์กัน โดยจะพักกันเพียงหนึ่งคืน ทั้งสี่เกอเพื่อนรักและลุงน้อย ต่างก็ขับรถมอไซค์หา แต่หายังไงก็ไม่มี เพราะรีสอร์ทต่างๆ ในสมัยนั้นจะราคาแพงมาก จนมาเจอบ้านของชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งด้านหลังบ้านจะเป็นที่นา เพื่อนลุงน้อยก็เลยตัดสินใจถามว่าปล่อยเช่าหรือเปล่า จะขอกางเต็นท์หนึ่งคืน ป้าเจ้าของบ้านก็ยืนคิดอยู่ครู่หนึ่ง พร้อมกับถามพวกลุงน้อยว่าจะกางกันที่ไหน ทั้งสี่เกลอก็ได้ชี้ไปตรงลำธารที่มีพวกต้นไม้สูงๆขึ้นอยู่ตามริมน้ำ ป้าแกก็ตกลง และก็พาเดินไปดูสถานที่ ลุงน้อยก็จ่ายตังกับป้า ดีที่ลุงน้อยกับเพื่อนๆได้เตรียมเต็นท์มาด้วย เลยเสียค่าเช่าที่ประมาณ200 บาท ทั้ง4คนก็จัดการกางเต็นท์โดยตั้งแคมป์ห่างจากลำน้ำประมาณ 2-3 เมตร คือเดิน 2-3 ก้าวก็สามารถกระโดดลงเล่นน้ำได้ ส่วนบริเวณโดยรอบก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ มีก้านกิ่งใบยืดไปมา ปกคลุมไปทั่วทั้งตลิ่งริมน้ำ เป็นแนวยาวตามลำคลอง ยืนต้นเรียงรายไปทั้งสองฝั่ง ยาวไปจนถึงตีนเขา จนเวลาในช่วงเย็น ลุงน้อยและเพื่อนก็ได้ทำกับข้าว อากาศตอนนั้นกำลังเย็นสบาย ไม่ถึงกับหนาวมาก ด้วยที่น้ำมันใส ไหลตลอดเวลา ลุงน้อยและเพื่อนๆก็อดใจไม่ไหว ลงไปอาบน้ำในลำธาร เล่นกันอย่างสนุกสนานในช่วง4 โมงเย็น จนเวลา5 โมงเกือบๆ6 โมงเย็นทั้ง4คนก็มานั่งล้อมวงนั่งดื่มและนั่งกินข้าว ขณะที่สี่เพื่อนเกลอนั่งคุยกันจิบเครื่องดื่มเย็นๆ หูก็ได้ยินเสียงเจี๊ยวจ้าวเป็นเหมือนวัยรุ่นกำลังเล่นน้ำ แล้วสักพักก็เป็นวัยรุ่นจริงๆลอยเกาะกลุ่มแพยางกันมาเป็นผู้หญิง4คนผู้ชาย3ลอยตามน้ำมาเอื่อยๆ ช่วงนั้นบรรยากาศก็เริ่มมืดลงแล้วพระอาทิตย์กำลังลับสายตา เงาของดงไม้ก็เริ่มทำบรรยากาศแถวนั้นรู้สึกอึมครึมดูจะมืดๆกว่าปกติ เอ วัยรุ่นกลุ่มนั้นไม่หนาวหรือไงวะ เล่นน้ำกันซะลืมหนาวเชียว เพื่อนของลุงน้อยได้เอ่ยขึ้นสายตาพลางมองดูกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังลอยเกาะห่วงยางที่ทำเป็นแพ ลอยตามน้ำอยู่ติดตลิ่งฝั่งตรงข้าม ในบรรยากาศที่มันไม่สมเหตุสมผลในการเล่นน้ำสักเท่าไหร่ ว้าว ไม่หนาวกันเลยน้อง ลุงน้อยร้องตะโกนทักทายเมื่อกลุ่มวัยรุ่นที่มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายกำลังนั่งบนห่วงยางและก็เกาะที่ขอบห่วงค่อยๆลอยผ่านหน้าไป อ้าวเวอร์สิมึงน่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อนของลุงน้อยอีกคนเอ่ยขึ้นพร้อมกับขำ ที่คนกลุ่มนั้นเอาแต่นั่งเฉยไม่แม้แต่จะหันมามองและสนใจตามที่ลุงน้อยตะโกนถามออกไป อะไรวะ กูตะโกนเบาไปหรือไง ลุงน้อยบ่นเบาๆในกลุ่มเพื่อนพลางมีเสียงเพื่อนๆอีก3คนหัวเราะตลกชอบใจ เฮ้ยน้อย อย่าไปใส่ใจปล่อยน้องๆเขาไหลไปลอยไปสู่ทะเล เพื่อนแกได้เอ่ยขึ้นพูดออกมาพลางทำเป็นทำนองเพลงปลอบใจกับลุงน้อยที่นั่งงงอยู่ ทั้งสี่ก็ขำขันกันไปตามสไตล์คนมาพักผ่อน พลางนั่งมองดูวัยรุ่นกลุ่มนั้นค่อยๆลอยลับหายไปตรงโค้งน้ำในบรรยากาศผีตากผ้าอ้อม เวลาก็ผ่านไปจนพระอาทิตย์ตกทั้งสี่คนก็นั่งดื่มด่ำบรรยากาศอากาศตอนนั้นก็เย็นสบายบริเวณโดยรอบคุ้งน้ำ ดูจะมืดและวังเวงลงมีเพียงไฟส่องสว่างหลอดสีส้ม ที่มีแรงเทียนไม่มากนักห้อยอยู่บนเหนือหัวของทั้งสี่เกลอ จึงทำให้พื้นที่โดยรอบแถวนั้น มันดูมืดขมึกขมัวแถมเงาของต้นไม้ที่ขยับไปมา มันก็รู้สึกหลอนๆอยู่ในบางครั้ง แต่ก็ยังดีหน่อยทางบริเวณที่เป็นทุ่งนามันจะดูโล่งๆมองเห็นบ้านคนอยู่ 2-3 หลังปลูกขึ้นตามแนวของถนน และในนานๆครั้งก็จะมีรถวิ่งไปมาอยู่บ้างเลยทำให้บรรยากาศแถวนั้นมันได้คลายความน่ากลัวลง การนั่งสังสรรค์มาเที่ยวกันมันก็ดำเนินไปอย่างเพลิดเพลิน สี่หนุ่มวัย30ในตอนนั้นนั่งพูดคุยกันไปตามภาษาเพื่อนสนิท ลุงน้อยก็คอยพลิกหมูไปมาพลางกับยกเหล้ามากระดก พร้อมกับมีเสียงซึงแซ่ของต้นไม้ที่เอ็นลั่นไปมา แม่น้ำลำธารเนี่ยมันไหลเอื่อยๆลมที่นานๆครั้งจะพัดมากันโชกจนมันพัดทำหลอดไฟที่ห้อยอยู่บนต้นไม้แกว่งไปมาจนแสงไฟมันวิบวับวอมแวมทำเอาเงาของต้นไม้มองดูก็คล้ายมือปีศาจที่มันใหญ่ๆโยกบกสะบัดควักมือไปมา เวลาก็จวนจะเที่ยงคืน ลุงน้อยแกบอกว่าตอนนั้น บรรยากาศมันดูผ่อนคลายมากมีเสียงเรไรดังเบาๆท่ามกลางความมืด มีฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ขับกล่อมมันเลยทำให้ลุงน้อยและเพื่อนๆเริ่มง่วงกัน เลยพากันคลานเข้าไปนอนในเต็นท์ จนในช่วงกลางดึกมันก็เป็นลุงน้อยเองที่ดันตื่นขึ้นมาในยามนั้นเพราะมีอาการปวดฉี่ แต่ขณะที่กำลังงัวเงีย ลุงน้อยบอกว่าหูดันไปได้ยินเหมือนคนกำลังเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน มีทั้งเสียงผู้หญิงและก็ผู้ชายดังแว่วมาจากทางฝั่งต้นน้ำ ลุงน้อยแกก็ออกจากเต็นท์อย่างช้าๆแล้วก็เดินไปไม่ไกลมากนัก ยืนยิงกระต่ายในความมืดตรงต้นไม้ที่มันติดลำธาร เสียงคนตีน้ำ พูดคุยกันอย่างไม่ได้ศัพท์มันก็ดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พอลุงน้อยแกเสร็จธุระเลยเพ่งความสนใจไปทางที่มีเสียงน้ำกระเซ็นมองเพ่งสายตาฝ่าความมืด ลุงน้อยแกก็ยังมองไม่เห็นอะไร ลุงน้อยยืนสงสัยอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เดินกลับเต็นท์ในตอนแรกกะว่าจะไปนอนต่อแต่พอเอนหลังลงหลับตา มันก็ดันนอนไม่หลับ เสียงการพูดคุยกันอย่างเจียวจ้าวมันก็เริ่มเข้ามาใกล้เรื่อยๆ ลุงน้อยแกก็ลุกขึ้นมานั่งพลางสาดส่องสายตามองไปยังคุ้งน้ำจากในเต็นท์ ซึ่งเต็นท์ที่ลุงน้อยนอนอยู่มันก็มีแค่มุ้งบางๆจึงสามารถมองเห็นภายนอกได้ ด้วยแสงไฟสีส้มแรงเทียนน้อยสาดส่องพอให้มองเห็นลางๆลุงน้อยแกบอกว่าเริ่มจะเห็นน้ำกระเพื่อมค่อยๆโผล่พ้นออกมาจากมุมมืดของเงาต้นไม้ใหญ่ในยามวิกาล เสียงคนคุยกันเริ่มดังขึ้นอย่างชัดเจนเป็นคนกำลังเล่นน้ำอย่างสนุกสนาน ห่วงยางสีดำใหญ่ค่อยๆลอยออกมากระทบกับแสงไฟสีส้ม มันจึงทำให้ลุงน้อยเพ่งมองดูด้วยความฉงนเพราะมันมีแค่ห่วงยางเปล่าๆมันลอยกระเพื่อมน้ำไปมาจนห่วงยางห่วงที่สองห่วงที่สามโผล่ออกมาตามๆกันจนมันทำให้ลุงน้อยถึงกับเสียวสันหลัง เพราะภาพที่เห็นอยู่กลางน้ำมันเป็นห่วงยางเปล่าๆไม่มีคนอยู่บนนั้น ลอยเกาะกลุ่มกันมาพร้อมกับยุบยวบยาบตามน้ำหนักที่ลงจนน้ำกระเพื่อมไปทั่วบริเวณโดยที่ไม่มีคนหรือผู้ใดอยู่ที่บนห่วงยางหรือเล่นอยู่ในน้ำแม้แต่คนเดียว ลุงน้อยแกถึงกับขยี้ตาเพ่งมองออกไปอย่างตั้งใจห่วงยางใหญ่สีดำ4 อันมันก็ลอยออกมาเรื่อยๆจนสามารถมองเห็นได้ชัดเจน มันก็ทำให้ลุงแกในตอนนั้นรู้ตัวเองแล้วว่ากำลังโดนผีหลอก สายตาเพ่งมองห่วงยางที่มันโยกไปมาพร้อมกับที่ยุบยุบยาบคล้ายกับคนกำลังเล่นน้ำ จนน้ำในลำธารบริเวณแถวนั้น มันกระเพื่อมไปมาพร้อมกับมีเสียงคนพูดคุยกัน หยอกเล่นน้ำอย่างสนุกสนานแต่สายตาลุงน้อย ที่นั่งมองจ้องอยู่มันก็ไม่เห็นมีผู้ใด จึงทำให้แกตอนนั้นขนลุกเสียวสันหลังไปหมดกลับมานอนเบียดเพื่อนตามเดิม แต่ด้วยที่ไม่กล้าปิดเต็นท์แถมนอนหันเท้าไปทางลำน้ำ แกเลยเอาแต่มุดหัว ซุกอยู่ในผ้าห่มผืนเล็ก นอนฟังเสียงที่อยู่ภายนอกค่อยๆลอยห่างออกไปจนเงียบลงในที่สุดแต่ขณะที่ลุงน้อยกำลังพยายามข่มตานอนต่อ อยู่ๆเสียงคนเล่นน้ำมันก็ดังขึ้นมาอีกลอยแว่วมาแบบในตอนแรก ลุงน้อยก็รู้ได้ทันทีว่าเป็นเสียงผีแน่นอน เสียงพูดคุยกันดังเจียวจ้าวพร้อมกับมีเสียงน้ำที่มันดังอยู่จ๋อมๆลุงน้อยก็นอนฟังอยู่นิ่งๆไม่มีท่าทีจะชะโงกหน้าออกมาดู เสียงน้ำอันบาดลึกหัวใจ ค่อยๆลอยตามสายน้ำที่เอื่อยๆเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที แกก็เลยเริ่มสวดมนต์จับพระพุทธธรรมโทเอกท่องผสมโรงปะปนมั่วไปหมด เสียงคนพูดคุยกันก็ไม่มีทีท่าว่ามันจะหยุดลง ไอ้นาด ไอ้น้อย เสียงใครเล่นน้ำวะ เพื่อนของลุงน้อยคนหนึ่งที่ได้รู้สึกตัวแล้วตื่นขึ้นมาแล้วพอได้ยินเสียงคนเล่นน้ำ จึงเขย่าตัวเพื่อนๆที่นอนหลับกันอยู่อย่างเบาๆนอนลงไปไอ้ตีข้างนอกมันผี ผีหลอก ลุงน้อยเอ่ยตอบกับเพื่อนเบาๆพลางใช้มือกดไหล่เพื่อนให้นอนลงแต่มันก็เอาแต่นั่งมองจ้องออกไปภายนอกเต็นท์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผี ผีอะไรวะน้อย กูก็ไม่รู้มึงนอนลงเถอะนาไอ้ตีอย่าไปสนใจ ลุงน้อยได้ตอบพลางใช้มือกดไหล่ให้เพื่อนนอนลงเพื่อนที่ชื่อตีก็ต่อต้าน เอาแต่นั่งมองแล้วก็กวาดสายตาออกไปที่ภายนอกเต็นท์ ขณะที่ทั้งสองเถียงกันอยู่อย่างนั้น เสียงเจี๊ยวจ้าวคนเล่นน้ำก็เริ่มเข้ามาใกล้ สายตาของทั้งสองเกลอจ้องมองไปยังกลางน้ำที่มันเริ่มมีน้ำกระเพื่อมเข้ามา จนเริ่มมีห่วงยางห่วงแรกโผล่พ้นออกมาจากเงาไม้ใหญ่ ออกมาปรากฏต่อสายตาทั้งสอง ลุงน้อยที่เห็นคราวนี้ ถึงกับผงะถอยหลังตาเบิกโพงด้วยความตกใจ เมื่อภาพที่เห็นเบื้องหน้านั้นมันเป็นกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันที่แกร้องทักเมื่อตอนเย็นค่อยๆลอยเกาะห่วงยางทั้งนั่งอยู่ข้างบนมีผู้หญิง4คนผู้ชาย3เล่นน้ำเอะอะกันอย่างสนุกสนาน แต่สิ่งที่มันทำให้ลุงน้อยได้กลัวก็เพราะวัยรุ่นทั้ง7คนนั้น มันก็ค่อยๆตัวอืดบวมบวมอืดขึ้นจนสีซีดจากสีซีดเป็นสีเขียวคล้ำ ต่อหน้าต่อตาลุงน้อยและก็เพื่อนที่ชื่อตี แต่ขณะที่ตกอยู่ในภวังค์ความกลัว จู่ๆใบหน้าทั้ง7จากที่คุยกันเจียวจ้าวเริ่มหยุดบทสนทนาและก็ค่อยๆหันมาแต่หัว มามองสยะยิ้มให้กับสองเกลอที่แอบมองผีอยู่ เฮ้ย ผี จู่ๆเพื่อนอีก2คนที่นอนอยู่ มันก็ร้องตะโกนว่าผีหลอกลั่นเต็นท์ทำเอาคนที่ชื่อว่าตีวิ่งพรวดออกจากเต็นท์ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดพร้อมกับไอ้สองคนที่มันเพิ่งตื่น วิ่งตามแตกตื่นออกจากเต็นท์กันอย่างชุลมุนโดยที่ลุงน้อย มัวแต่นั่งอึ้งไปครู่หนึ่งจึงวิ่งตามเพื่อนสามเกลอไปอย่างติดๆพร้อมกับแหกปากโวยวายว่าผีหลอก ทั้งสี่คนมาหยุดยืนหอบอยู่ตรงหน้าบ้านของป้าเจ้าของที่ ตอนนั้นแกก็ตื่นพอดีเพราะเป็นเวลาตี 4กว่าๆแกเลยเปิดบ้านให้ทั้งสี่เข้าไปนั่งสงบสติอารมณ์ พอช่วงเช้าป้าแกก็ทำกับข้าวให้ทั้งสี่พร้อมกับเอ่ยถามว่าไปเจออะไรกันมา ลุงน้อยก็เริ่มเล่าเป็นคนแรก เพื่อนอีก3คนก็เริ่มผสมโลงจนป้าเจ้าของที่นาก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟังว่า เมื่อปี 2537 แถวนี้คึกคักมากเต็มไปด้วยผู้คนมาเล่นน้ำ ช่วงนั้นเท่าที่จำได้เป็นปลายเดือนกันยายนฝนตกลงมาปล่อยๆแล้วใครจะไปคาดคิดว่าจะมีน้ำป่าไหลหลากลงมาอย่างรวดเร็วเตือนอะไรใครก็ไม่ทันพอน้ำมาก็เห็นคนถูกพัดหายไปก็หลายคนแถมสมัยนั้นเสื้อชูชีพก็ยังไม่ค่อยจะมี พอน้ำมาแต่ละทีก็ลอยจมและหายไปกับสายน้ำที่มันเชี่ยวกราด ส่วนผีที่สี่เกลอได้เจอ มันก็เป็นพวกวัยรุ่นที่ตอนนั้นถูกน้ำพัดมาติดต้นไม้อยู่แถวนี้ เรื่องราวก็ผ่านมา5 ปีแล้วยายวิญญาณยังไม่ไปไหนป้าแกว่าอย่างนั้น ลุงน้อยและเพื่อนก็มองหน้ากันจากที่ได้ฟังป้าแกเล่าต่างก็มีอาการขนลุกผวา แกเลยถามป้าเจ้าของนาไปอีกว่า มีคนเคยเจอผีแบบนี้หรือเปล่าป้าแกก็บอกว่าเจอ มันจะมาเจอตรงโค้งน้ำฝั่งนู้น แกพูดพลางชี้นิ้วไปก่อนที่จะถึงสะพานห่างจากจุดที่ลุงน้อยกับเพื่อนไปกางเต็นท์ประมาณ500 เมตรกว่าๆ ส่วนของที่นาของป้าแกนั้นจะไม่มีคนเจอเลยไม่รู้ว่าพวกลุงน้อยไปทำกันอีท่าไหนไปทักทายหรือทักท้วงอะไรบางอย่างเขาจึงมาปรากฏ ให้พวกลุงน้อยได้เจอ ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ ขอให้ท่านผู้ฟัง มีความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ